สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างลูก เรียนการบวกมาแล้วนะ สามคาบแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวนนะคะ ที่มีผลลัพธ์หรือผลบวกไม่เกินเก้านะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย เดี๋ยวก่อนเรียนนะคะ เรามาทบทวนความหมายของการบวกก่อนนะคะ ความหมายของการบวกก็คือการบวกเป็นการนับรวมสิ่งของต่างๆ ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไปใช่ไหมคะ ที่นับรวมกันนะคะ คำว่ารวมกับเราจะใช้เครื่องหมายบวกนะคะ อ่านว่าบวก เท่ากับเราจะเขียนแทนได้ด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่านว่าเท่ากับ ทีนี้จำนวนที่เป็นคำตอบสำหรับการบวกเราจะเรียกว่าอะไรคะ ผลบวกก็ได้นะคะ หรือเรียกว่าผลลัพธ์ก็ได้นะคะ การสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เป็นสุนัขหนึ่งตัวกับแมวกี่ตัวคะ สามตัวใช่ไหมคะ นับจำนวนสุนัขกับแมวรวมกันได้เท่าไหร่ลูก นับหนึ่ง สอง สาม สี่ นับรวมกันได้กี่ตัวคะ ได้สี่ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบก็คือหนึ่งบวกด้วยสามจะได้ผลบวกเท่าไหร่คะ ได้สี่ใช่ไหมคะ การบวกสามารถบวกแบบไหนได้อีกลูก ก็คือ นับต่อจากหนึ่งไปอีกสามก็ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆชูสามนิ้ว นับต่อจากสุนัขหนึ่ง หนึ่งแล้วอะไรลูก สอง สาม สี่ ก็ได้คำตอบสี่ไหมคะ ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ หรือว่า จะนับต่อจากแมวสามตัวไปหาสุนัขอีกหนึ่งตัว ก็ชูขึ้นหนึ่ง สามแล้วอะไรลูก สี่ ได้ผลบวกเท่ากับสี่ไหมคะ ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะลองมาสลับแมวกับสุนัขอยู่คนละฝั่งลองดูนะคะอ่าให้แมวอยู่ด้านหน้ามั่ง สุนัขไปอยู่ด้านหลัง ก็คือแมวกี่ตัวคะ สามตัว สุนัขหนึ่งตัวเหมือนเดิม เพียงแต่สลับที่เท่านั้นเองนะคะ เราก็นับจำนวนรวมกันได้เท่าไหร่ลูก นับแมว หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้เท่ากับสี่ไหมคะ เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็หาคำตอบลองดูนะ แมวสามตัวก็คือสามบวกด้วยหนึ่งก็ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ได้สี่ใช่ไหมคะ การนับก็เหมือนกัน นับต่อจากแมวสามไปหาสุนัขหนึ่งก็สามแล้วอะไรลูกสี่ได้คำตอบเหมือนกันนะ หรือนับสุนัข นับต่อจากสุนัขไปหาแมวอีกสามก็หนึ่งแล้วอะไรลูกสอง สาม สี่ก็ได้คำตอบเท่ากับสี่ไหมคะ ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะอันนี้สลับที่การบวกใช่ไหมคะแต่จำนวนตัวเลขก็เหมือนเดิมเพียงแต่สลับที่การบวกผลลัพธ์ก็จะเท่าเดิมไหมคะได้เท่าเดิมนะคะ เมื่อนำจำนวนทั้งสองจำนวนที่นำมาบวกกันสลับที่กันก็จะได้ผลบวกเท่ากันนะคะดังนั้น หนึ่งบวกด้วยสามก็จะได้เท่ากับสามบวกด้วยหนึ่งเหมือนกันนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอันนี้มีมะม่วงกับแอปเปิลนะคะมีมะม่วงเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ผลใช่ไหมคะแอปเปิลเท่าไหร่คะหนึ่ง สองแอปเปิลสองผล เมื่อนับรวมกันจะได้เท่าไหร่ลูก อ่าลองนับรวมกันดิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกได้เท่าไหร่คะได้หกใช่ไหมคะอ่าแล้วเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์สี่บวกด้วยสองเท่ากับหกไหมคะสี่คือตัวตั้งสองคือตัวบวกหกคือผลบวก การบวกก็คือบวกได้สามวิธีใช่ไหมคะก็คือนับรวมไปเลยหรือว่าเราจะนับต่อจากมะม่วงไปหาแอปเปิลอีกสองผลก็ชูอีกสองนับสี่ สี่แล้วอะไรลูกห้า หก ก็จะได้คำตอบหกไหมคะ หรือจะนับต่อจากแอปเปิลไปหา มะม่วงอีกสี่ผลก็ชูขึ้นสี่นับต่อจากสอง สองแล้วอะไรคะสาม สี่ ห้า หก ซึ่งผลรวมหรือผลบวกมันก็จะเท่ากับหกไหมคะ เท่ากันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสลับที่แอปเปิลกับมะม่วงอยู่คนละฝั่งกันบ้างนะคะอ่าแอปเปิลสองผลมะม่วงสี่ผล ก็เมื่อนับรวมกันแล้วก็จะได้เท่าไหร่ลูกได้หกเหมือนเดิมใช่ไหมคะเพียงแต่เราจะสลับที่กันอยู่เท่านั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่าสองบวกด้วยสี่เท่ากับหกเหมือนกันไหมคะ คำตอบก็เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราสลับที่เท่านั้นสลับที่ตัวตั้งกับตัวบวกใช่ไหมคะอันแรกนี้สี่เป็นตัวตั้ง สองเป็นตัวบวก ผลรวมก็คือหกเหมือนกันนะคะแต่อันที่สองนี่คือสองเป็นตัวตั้งให้สี่เป็นตัวบวกผลรวมก็จะได้เท่ากับหกเหมือนกันนะคะ เมื่อเรานำจำนวนทั้งสองจำนวนที่นำมาบวกกันสลับที่กันเด็กๆคิดว่าผลบวกมันจะเท่ากันไหมลูกเท่ากันนะคะดังนั้น สี่บวกด้วยสองก็จะเท่ากับสองบวกด้วยอะไรคะสองบวกสี่นะคะ การบวกจำนวนนับสองจำนวนเมื่อสลับที่กันจะได้ผลบวกเท่ากันนะคะ อ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ หาผลบวกและเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการสลับที่ของการบวกก็เหมือนเดิมแหละค่ะนะ เด็กๆช่วยคุณนับดอกกุหลาบลูกอันแรกเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม อันที่สองเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสามบวกด้วยสองจะได้ผลบวกเท่าไหร่คะ ได้ห้าใช่ไหมคะเด็กๆนับรวมเลยก็ได้ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือจะนับต่อจากสามไปอีกสองจำนวนก็คือสามแล้วอะไรคะสี่ ห้าหรือจะนับต่อจากสองไปอีกสามจำนวน สองแล้วสาม สี่ ห้าก็ได้คำตอบก็คือห้าเหมือนกันนะคะ เรามาดูด้านขวามือของเรานะคะอันนี้ก็คือสลับที่นั่นเองนะคะอันแรกเอาสามไว้ข้างหน้าเป็นตัวตั้งเอาสองเป็นตัวบวกทีนี้กูจะสลับที่เอาสองเป็นตัวตั้ง บวกด้วยสามเอาสามเป็นตัวบวกนะคะสองบวกด้วยสามก็ได้ผลบวกเท่าไหร่คะได้ห้าเหมือนกันใช่ไหมคะเด็กๆนับรวมสิลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ผลบวกเท่ากับห้าไหมคะได้เท่ากันใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ แค่เราเอามาสลับที่การบวกเท่านั้นเองนะคะแต่คำตอบหรือผลบวกก็จะเท่าเดิมอันแรกนี้สามบวกด้วยสองอันนี้สองเท่าไหร่คะสองบวกด้วยสามก็จะได้ผลบวกเท่ากับห้าเหมือนกันไหมคะเหมือนใช่ไหมคะดังนั้นสามบวกด้วยสองก็จะเท่ากับสองบวกด้วยสามนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองทำแบบฝึกหัดกันลองดูนะคะ ให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้ได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้องนะคะเด็กๆช่วยครูดูด้วยลูก อ่าประโยคแรกคือสามบวกด้วยหก จะเท่ากับอะไรคะเท่ากับอะไรลูก อะไรบวกกับสามคะ หกบวกด้วยสามใช่ไหมคะดูซิว่าถูกต้องไหมอ่าถูกต้อง ต่อไปค่ะศูนย์บวกด้วยสี่ก็จะได้เท่ากับสี่บวกด้วยอะไรคะ อ่าบวกด้วยศูนย์ถูกหรือเปล่าไปดูกันอ่าถูกต้องค่ะ ต่อไปหนึ่งบวกด้วยเจ็ด จะได้เท่ากับอะไรบวกหนึ่งคะ เจ็ดบวกหนึ่งถูกต้องค่ะใช่ไหมโอเคถูกต้องนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างกันแล้วพอเข้าใจไหมคะ อ่าถ้าพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่สามสิบสี่ให้ทำข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามส่วนหน้าที่สามสิบห้าให้ทำข้อสามแล้วก็มีข้อหนึ่งถึงข้อหกย่อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบสี่กันนะคะ หาผลบวกและเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการสลับที่ของการบวกนะลูกดูที่ตัวอย่างเหมือนกัน มีมังคุด อ่าสองผลบวกกับมังคุดอีกหนึ่งผลก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสองบวกด้วยหนึ่งก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้สามนะคะเมื่อรวมกัน ทีนี้เราก็จะสลับที่กันมั่งเอามังคุดหนึ่งผลไว้เป็นตัวตั้งแล้วบวกด้วยมังคุดอีกสองผลเป็นตัวบวกหนึ่งบวกด้วยสองก็ได้เท่าไหร่ลูกรวมกันก็ได้เท่ากับสามเหมือนกันไหม เหมือนนะคะก็คือสองบวกหนึ่งเท่ากับสามหรือหนึ่งบวกสองก็ได้เท่ากับสามเหมือนกันนะคะดังนั้นสองบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวกสองนะคะ เสร็จแล้วเรามาดู ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ อ่ามีรูปขนมใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนตัวเลขแทนไปเลยลูกอันอันที่แรกก็คือเขียนเลขหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยเท่าไหร่คะสามก็จะได้เท่าไหร่ลูกสี่เด็กๆนับรวมกันไปเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้เท่ากับสี่ต่อไปเราสลับที่กันมั่ง สาม บวกด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ลูกสี่เหมือนกันไหมคะเราเพียงแต่สลับที่นะ อ่าเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนข้างล่างดังนั้น หนึ่งบวกด้วยสามก็จะได้เท่ากับสามบวกด้วยหนึ่งนะคะให้เด็กๆเขียนแบบนี้นะลูกตามตัวอย่างนะคะ ส่วนข้อสองข้อสามเด็กๆลองทำดูนะ ลงมือทำต่อได้เลยค่ะ อ่าอันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบห้านะคะยิ่งง่ายไปใหญ่เลยนะไว้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อให้ประโยคสัญลักษณ์ถูกต้องนะคะดูข้อที่หนึ่ง สี่บวกด้วยสามก็จะได้เท่ากับอะไรคะ สามบวกด้วยสี่ถูกไหมคะอ่าดูข้อที่สองอีกศูนย์บวกด้วยห้าก็จะได้เท่ากับห้าบวกด้วยศูนย์ถูกไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าการสลับที่ของการบวกซึ่งไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวก็สาม สี่ ห้า หกให้เด็กๆทำเองนะลูกง่ายๆนะคะลงมือทำได้เลยค่ะ อ่าเมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะถ้าเด็กๆไม่มั่นใจก็ลองเอามาเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะลูกว่าถูกทุกข้อหรือเปล่านะคะคิดว่าเด็กๆคงถูกทุกข้อนะ สำหรับชั่วโมงนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ